ครับผม Bancha พาเลาะ เมื่อนี้เขาพาเขาไปดักพี่น้องเลย หาหักหน่อไม้ หักมาเลย กระตาหนึ่งละพี่น้องอ่ะมา เบิ่งเบิ่งติดตามเบิ่งน้ำกันครับผมมันสิมีพ่อได้หักบ่ เก็บมาได้น้อยนึงเลยล่ะ ไม่ได้เปิดคลิปครับผม เบิ่งเบิ่งน้ำกันครับผม นี่หักมาได้แต่ประมาณนี้แหละครับผม เบิ่งน้ำกันเงาๆครับผม หาหักมาใหม่เมื่อนี้ มันมีแต่นองสิครับผม เขาหักไปหมดแล้วนี่ นี่ นองว่าไง หักก็เลยล่ะครับผมนี่ นี่ นี่ครับผม นองงามมัน หักอ่ะ อืม นี่จะก็ได้ซื้อครับผมเมื่อว่าง เนี่ยหาเกาโลด นอที่มันยาวก็ปล่อยมันยาวไปครับผม เพื่อให้มันเป็นลำต่อไป แก้วจำกะปิ กระแซ่บน้ำกันครับผมนี่บ่อนองงามครับผม นี่ ครับผมหักก่อนเลย หักกระโดดนะครับผม โอ้ยมีด อ่านี่ครับผม นอสั้นๆครับผม เนี่ยเออหักเอา หน่อไม้หน่อไม้ แหนงมันก็เอาครับผม แหนงงามๆ หาหน่อไม้ ตัดมาใหม่ครับผม หัวหนึ่งครับผม เออ หน่อไม้ครับผม เอาไป นี่เห็นปะ ตัด ครับผม เห็ดก็บ่ออก เอานอนดักดินกันนะครับผม หักกระโดด ครับผม ตัวใหญ่ๆ อืม บางที่เหรอครับ ฟังออกไหมตุปูตีปีแซวอยู่ ตัดตัวนี้ก่อน แนวนอนนี่ก็ โอ้ยหักแล้ว มันก็นะ เรียกว่าไงแก หน่อไม้ครับผม หน่อไม้ครับผม มา หน่อไม้มึง แล้ว โอ้แซ่บเลย กินน้อยน้อยแล้วครับ มากินน้อยไง
เอาดอก
มาใหม่ครับผม เออเอานอนนั่นน่ะเออหากระโลด เออนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นบ่
เอาขึ้นมากันสิ
นี่
ไอ้
โอ้ย คือบ่เอาซั่นนี่เอานี่
ฮะ
น่ะ
บ่ เห็นมันใหญ่
หน่อไม้
โอ้ย
เอานอนสั่น
โอ้ยยังเหียยังไง
มันจะกินแซ่บ
ยักใหญ่ยักใหญ่ยักใหญ่ โอ้ยมันสั่นโพดดิพอ
อืมเอา
เอาใส่
เต็มถุงกับพ่อ
มันเต็มแล้วเนี่ยสิ
เอาแล้ว
ว่ามันได้หน่อยเดียว
หน่อยเดียวใช้ดอกเว้ย อืมคุณอ่ะ มันจำดินอ่ะ
มันหันยากจะบ่ได้สิ
หัวหันยันไปได้เลย
อยู่นี่งัดอยู่นี่ดินงัดเอา
อืม พ่อนี่มาแล้ว ซึ่งเหมือนแล้วเขาเอาถุง
เต็มเลยถุงต้นกระดาษ
ถุงรถบัสเอามาหลายหนึ่งบ่ถือบ่ใส่มา
มาใหม่ มาใหม่ครับผม